สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เพจนิสสันคุณอั้นนะครับ หรือช่อง YouTube นิสสันคุณอั้นนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเรามีรถอีกหนึ่งคันนะครับที่หล่อโคตรๆนะครับ มาให้ดูกันนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับ เดี๋ยวบอกท้ายคลิปว่ามันพิเศษยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ารถคันนี้แต่งเยอะแต่งหล่อขนาดไหนนะครับมา โอเคด้านหน้านะครับไม่ต้องตกใจนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรถ ตัว Navara King Cab V Auto นะครับราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับแต่มีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้ฟังนะครับนะโอเคจริงๆแล้วนะครับผมเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะผมทำมาค่อนข้างเยอะนะครับหนึ่งเลยด้านหน้า นะครับตัวกระจังหน้า underlock ตัวเก่าเป็นสีบรอนซ์เงินเป็นโครเมียมไม่เอาเอาออกนะเอาออกใส่เป็นตัวสีดำแบบ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ไม่พอนะครับ Pro โฟร์ เอ็กซ์ แล้วก็ตัวโลโก้นะครับใส่เป็นโลโก้ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ด้วย นะครับด้านหน้าอย่างที่บอกมาว่ามันคือ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ชัดๆนะครับแต่ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ของซีรีส์ Pro โฟร์ เอ็กซ์ อ่ะมันจะไม่มีสีบรอนซ์เงินเนาะนะครับแต่ตัวนี้เราจัดให้มันเป็นสีบรอนซ์เงินแบบ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับกาดกันกระแทกจริงๆมันจะเป็นสีตัวสีเทาๆหน่อยนะครับแล้วก็ทำใหม่ให้มันเป็นสีส้มเพื่อให้รับกับตัวโลโก้นิสสันตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับโอเคมาด้านนี้นะครับก็นิดนึงใส่ให้มันดูดูสวยงามสวยงามนิดนึง เป็นตัวครอบไฟหน้า นะครับเป็นครอบไฟหน้าตัวสเปคอะผมไม่ลงแล้วจริงๆแล้วสเปคผมว่ามีรีวิวเยอะแล้วว่ามันเป็นแบบไหนอะไรยังไงเอามาดูกันว่าคันนี้หล่อแบบไหนนะครับทำยังไงให้หล่อโอเคด้านข้าง นะครับด้านข้างอย่างที่บอกว่าเราก็จัดให้เหมือน Pro โฟร์ เอ็กซ์ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเป็นซุ้มล้อ นะครับซุ้มล้อแบบ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับมีแถบสีสีส้มดูสวยงามนะครับแล้วก็ล้อแม็ก จัดเป็น สิบเจ็ด นิ้วนะครับแล้วก็ใส่เป็นตัวสีดำ แม็กสีดำแบบ Pro โฟร์ เอ็กซ์ อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกว่าตัวนี้จัดแทบทั้งคันเป็น Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับแต่มีชุดแต่งบางตัวนะครับที่เราจะ adapt นะครับทำให้มันดูมีอะไรแล้วก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือเป็นตัว มือจับ นะครับเป็นกันรอยมือเปิดอันนี้ก็คือมีประโยชน์นะครับกันรอยมือเปิดตรงนี้เพื่อความสวยงามการใช้ทนทานนานๆนะโอเค ด้านข้างนะครับเห็นชัดเจน ลายโคลน นะครับ เขียนว่านาวาร่านะครับ ตัวสติกเกอร์ลายข้างรถตัวนี้เลือกได้มีหลายแบบมีให้เยอะ มาถึงด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายของเราก็จะใส่เป็นตัวครอบไฟนะครับ ให้มันดูมีมิติของตัวไฟท้ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ทำให้มันดูเข้ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อ ล้อ แล้วก็ลายโคลนนะครับ แล้วก็ตัวครอบไฟหน้าไฟท้าย ให้มันดู matching กันนั่นเองนะครับ มาพายดูด้านในกัน จริงๆด้านในนะครับ เราก็ทั่วๆไปนะครับ แต่จะบอกลงรายละเอียดสเปคนะครับ ว่าตัวนี้ รถ วี เจ็ด เอ ที ตรงนี้นะครับ ให้อะไรมาบ้างนะครับ ให้อะไรก็คือจะเป็นตัวหน้าจอนะครับ ขนาด แปด นิ้ว กล้อง สี่ จุดรอบคัน เบรกฉุกเฉินอัจฉริยะ เตือนการชนด้านหน้า หน้าปัดเรือนไมล์ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ และที่โดดเด่นเลยก็คือเบาะปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางพร้อมปุ่มดันหลังไฟฟ้า นะครับ ผมบอกว่าราคาแค่นี้ ส่วนลดหนักๆขนาดนี้ได้สเปคแน่นๆขนาดนี้ ผมบอกเลยว่าโคตรเด็ดนะครับ เด็ดมากๆนะครับ โอเค มาฟังโปรโมชั่นกันนะครับ โปรโมชั่นคันนี้ นะครับ ราคาเต็มก็บอกไปแล้วนะครับ ว่าราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ทักเข้ามาเลย ผมบอกเลยว่าผมให้ส่วนลดไปเลยนะครับ มากกว่า หนึ่งแสน บาท มากกว่า หนึ่งแสน บาทนะครับ หมายความว่ารถคันนี้เหลือราคาเต็มที่แค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ทักมาสนใจสอบถามทักเข้ามาได้นะครับ หรือต้องการชุดแต่ง เต็มๆแบบนี้ หรือต้องการแบบไหน ทักเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ เรามีหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ นะเพจนิสสันคุณอั้นนะครับ หรือช่องทาง YouTube ทักเข้ามาได้นะครับ หรืออยากสายด่วนโทรตรงมาได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ ห้า เก้า หนึ่ง คุณอั้นรับสายเองนะครับ ตลอดเวลานะครับ หรือจะ add ไลน์เข้ามาสอบถามก่อนได้ อยากดูรูปสวยๆเพิ่มเติมนะครับ เป็น at sign K H U N A U N นะครับ แอดคุณอั้นนะครับ สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตทิ้งท้ายไว้นะครับ ไว้สำหรับรถสวยๆ ผมมี insert ภาพรถสวยๆ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ กับลงรายละเอียดนะครับ ก็อยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็ทักเข้ามานะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายครับ